Omelet Kids Club คลิปนี้มีแต่ผี สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Omelet Kids Club นะครับ วันนี้ออมเล็ตนะครับ ก็มาเที่ยวนะครับ แล้วก็มากับพี่นัทนะครับ ผม เอฟ ซี ของออมเล็ตนะครับ พี่นัทสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาหาสถานที่ในการเล่าเรื่องผีนะครับผม ก็เคยเล่าไปเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสจะได้มาเล่าอีกเรื่องนึงเราไปหาที่แบบบรรยากาศดีๆกันเนี่ยครับ
ทุกคน ทุกคนอาจจะแบบ
อากาศเย็น
น้องเฌอเบ็ทอยู่ไหน
น้องเฌอเบ็ทก็นอนไปแล้ว
เราแล้ว
ไม่กล้าฟังกลัวหลอนนะครับเดี๋ยวเราไปหาที่เล่ากันนะบรรยากาศว่าก็จะ
พ่อเอ็มแล้ววันนี้พระจันทร์เต็มดวงเลยเมื่อกี้ออมเล็ตยังเห็นหมาป่าหอนเลย
มืดๆเลยนะครับ วันนี้ ใช่วันนี้พระจันทร์เต็มดวงครับไปมีหมามีเสียงหมาหอนด้วยนะเดี๋ยวเราไปหาที่นะครับ ในการเล่าเรื่องผีกันนะเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้พ่อเอ็มจะมาเล่าเรื่องผีให้พี่นัทกับออมเล็ตฟังนะครับขนลุกแล้วนะครับ ยังไม่ทันได้เล่าเลยนะครับผม
ใช่
นี่ครับบรรยากาศก็จะริมน้ำอย่างนี้ไม่มีใครเลยนะครับ ลานกลางเต็นท์นี่ครับลานกลางเต็นท์ที่ไม่มีคนเลยนะครับ นี่มีแต่แค่พวกเรานะครับ แต่ยังดีที่พอมีไฟหน่อยนะครับ
แต่
นี่ก็คือสถานที่และบรรยากาศที่เราจะมาทำการเล่าเรื่องผีในวันนี้ให้ออมเล็ตและพี่นัทฟังนะครับ ผมนี่นะครับ นี่นะครับนี่นะครับ เราจะนอนอยู่ข้างบนนะครับ ตรงนู้นนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่ากันตรงนี้นะครับนี่ พร้อมยังครับพี่นัทออมเล็ต ตั้งใจฟังนะครับ
จะหลับ
อ่ะพ่อเอ็มมีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่งนะเดี๋ยวพ่อเอ็มจะเล่าจากด้านหลังแล้วทุกคนห้ามหันหน้ามาหาพ่อเอ็มนะ ต้องตั้งใจฟังเข้าใจไหม เข้าใจไหมห้ามใครถ้าหันหน้ามาปุ๊บจะหยุดทันทีนะจะเลิกเล่าทันทีเลยนะ โอเคนะ โอเคนะออมเล็ตออมเล็ตนั่งดีๆพ่อเอ็มก็จะเริ่มเล่าแล้วนะครับเดี๋ยวให้เขาห้ามหันมานะถ้าเขาหันมาเรื่องเล่า เรื่องเล่าจะหยุดลงทันทีนะครับนี่บรรยากาศอย่างนี้นะครับฟังเรื่องผีไปพร้อมๆกันนะครับผม ชื่อเรื่องว่า ผีโป่งริมหนอง ฟองน้ำยามค่ำคืน กลางหุบเขาทางภาคตะวันตกจังหวัดเล็กๆแห่งหนึ่ง คือจังหวัดราชบุรี เข้ามาในอำเภอสวนผึ้งละแวกเทือกเขาตะนาวศรี มีหมู่บ้านหนึ่งชื่อว่าบ้านหนองขุ่น หมู่บ้านนี้อยู่ติดกับป่าทึบและมีหนองน้ำกว้าง คนเฒ่าคนแก่เรียกกันว่าหนองผีโป่ง เพราะคนเชื่อกันว่าทุกคืนเดือนมืด จะมีเงาประหลาดออกมากิน หาของกินอยู่แถวริมน้ำ ผีโป่งนะมันชอบกินกบกินเขียด กินของเค็มๆแล้วก็เหม็น มันน่ะจะพ่นน้ำลายเป็นฟองๆไว้ริมหนองนะ เพื่อจะไว้ดักกบดักเขียดนะแต่ถ้าใครไปเหยียบของมันเข้าล่ะ คนนั้นจะเจ็บป่วยแล้วไม่หายเลยล่ะ เรื่องพวกนี้ล้วนเป็นเรื่องหลอกเด็กที่คนในหมู่บ้านคิดว่าเป็นการแต่งขึ้นมาเท่านั้นโดยเฉพาะเอ เด็กหนุ่มวัยสิบขวบอายุเท่าพี่นัทเลยนะครับ เอเด็กหนุ่มวัยสิบขวบกลับไม่กลัวเลย เขาชอบที่จะจับกบตอนกลางคืนใช่เอาอายุเท่าออมเล็ตด้วยนะครับเท่าออมเล็ตกับพี่นัทนะครับ ได้ยินเสียงกบร้องด้วยอะเมื่อกี้ใครได้ยินปะห้าม เออห้ามหันมานะโหได้บรรยากาศมากเลยนะครับเพื่อนๆ แต่จริงๆจะมืดกว่านี้นะครับแต่ตรงนี้มันแบบว่าแบบว่ามันดูแบบสว่างๆเพราะมือถือนะครับผมแต่กลับกันครับ เอาออมเล็ตจะฟังต่อหรือได้ยินเสียงกบครับ อุ้ยเสียงกบดังมากอะ ไม่รู้ได้ยินในมือถือป่ะนะครับขนลุกเลยครับ โอ้โหขนลุกเลยครับผมอยู่ๆพอถึงพอถึงท่อนที่มีกบอะได้ยินเสียงอบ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 ใช่ปะ อาพิงต่อจะฟังต่อไหมห้ามหันมานะ ฟังต่อไหมครับ ฟังต่อนะอ่า เอ้าร้องไม่เลิกเลยอะจะเล่าต่อหรือพอดีอะ เล่าต่อนะเล่าต่อเลยนะครับอ่า แต่กลับกันเอเด็กชายวัยสิบขวบกลับไม่กลัวเลยเขาชอบไปจับกบตอนกลางคืนเพราะว่ากบอะราคาดีมาก และเขาก็จะได้กบมากกว่าเพื่อนๆทุกครั้งเลยคืนหนึ่งหลังฝนตกพรำๆกลิ่นดินชื้นอบอวลทั่วหมู่บ้านเอคว้าไฟฉายกับถุงผ้าแล้วเดินไปที่หนองน้ำเสียงดังอบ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 โอ้โหเสียงเหมือนกับที่เราได้ยินเลยนะครับมันแปลกมากเลยนะ ของกบดังก้องไปทั่วเขายิ้มแล้วบอกว่าคืนนี้ต้องได้หลายตัวแน่ แต่เมื่อเดินลึกเข้าไปจนถึงขอบหนอง อากาศกลับเย็นวูบลงอย่างแปลกประหลาด หมอกควันเริ่มคืบคลานเข้ามาบริเวณผิวน้ำแล้วก็มีเสียงแปลกๆดังขึ้น แจ๊ะแจ๊ะจอกจอก แจ๊ะแจ๊ะจอกจอก เฮ้ย ขนลุกว่ะ เหมือนมีเสียงแจ๊ะแจ๊ะจอกจอกเหมือนที่พ่อเอ็มพูดเลยนะครับ ไปต่อนะครับอย่าไปกลัว เหมือนเสียงคนกำลังตักน้ำเอามือขยี้อะไรสักอย่างในโคลน เอฉายไฟไปมาแต่ก็ไม่เห็นมีอะไรนอกจากน้ำขุ่นๆที่มีฟองน้ำลอยกระจายเต็มไปหมด เขาก้มดูใกล้ๆแล้วขมวดคิ้วดู เฮ้ยฟองนั้นทำไมมีกลิ่นคาวจัง เหมือนกลิ่นเลือดปนโคลนยังไงอย่างนั้นน่ะ ทันใดนั้นเองเสียงแจ๊ะแจ๊ะก็ดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้ใกล้กว่าเดิมครับ จากฝั่งตรงข้ามของหนอง เงาดำร่างใหญ่สูงค่อยๆย่อลงมาที่บริเวณริมน้ำ หัวเขาก้มต่ำเหมือนกำลังใช้มือควานหาอะไรในน้ำแล้วหยิบอะไรบางอย่างขึ้นมา สิ่งนั้นเป็นกบที่กำลังดิ้นอยู่ในกำมือของเขา แล้วเสียงดังแจ๊ะแจ๊ะก็ดังลอยมาตามเป็นจังหวะ เขาก็ขยำขยำก่อนที่ร่างนั้นจะค่อยๆเงยหน้าขึ้น ไฟฉายในมือเอส่องไปจังหวะที่เขาเงยหน้าขึ้นพอดี ตามีลักษณะโปนเหมือนคางคกผิวดำเงาและแฉะปากกว้างยาวถึงแก้มน้ำลายไหลเป็นสายขาวเหนียวๆลงบนพื้นโคลนบริเวณขอบหนองน้ำเอช็อกมือสั่นจนไฟฉายตกพื้นเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้น เด็กน้อย กลางคืนนี้มันของข้าไม่ใช่ของเจ้า ร่างนั้นค่อยๆเอานิ้วเปื้อนโคลนจุ่มลงไปในน้ำแล้วพ่นฟู น้ำลายและลมหายใจมันกลายเป็นฟองขาวๆลอยขึ้นมาเป็นสายมีกลิ่นคาวจัดจนเอแทบจะอาเจียนเขาวิ่งแบบไม่คิดชีวิตแต่ขณะนั้นที่เขากำลังจะพ้นเขตหนองน้ำได้ยินเสียงขึ้นตามมาจากด้านหลังเรียกชื่อเขาเบาๆว่า เอ เออย่าทิ้งกบไว้เขาเหลียวกลับไปเห็นถุงผ้าที่ใส่กบอยู่ตรงขอบหนองข้างในไม่มีเสียงกบเลยมีเพียงฟองขาวๆล้นออกมาจากปากถุงเหมือนน้ำลายฟูขึ้นมานั่นเองรุ่งเช้าชาวบ้านไปดูบริเวณริมหนองมีฟองขาวๆขุ่นๆลอยอยู่เต็มผิวน้ำ บางจุดก็มีรอยเท้าเปื้อนโคลนขนาดใหญ่กว่าคนปกติส่วนเอนั้นตัวสั่นเป็นไข้พูดไม่รู้เรื่องอยู่สองสามวันหลังจากนั้นเขาก็ไม่กล้ากลับไปจับกบอีกเลย แต่บางคืนคนเฒ่าคนแก่ก็ยังได้ยินเสียงแจะแจะดังอยู่บริเวณริมน้ำเหมือนเสียงใครกำลังกินอะไรอยู่ในความมืดพร้อมกลิ่นคาวที่ลอยมาตามลมตลอดเวลา อันนี้คือภาคแรกนะครับ และระหว่างที่เล่าเนี่ยยังได้ยินเสียงอยู่ไหม
อบอบอยู่เลย
ได้ยินเสียงอยู่ตลอดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่นะ พี่นัทน่ากลัวไหมบรรยากาศได้ไหม
น่ากลัวนะ
มาฮะ เดี๋ยวไว้มีภาคสองใหม่นะโอเคไหม ถ้าอยากฟังต่อนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง
อ่า
Omelet Kids Club ด้วยนะครับ ออมเล็ตช่วงนี้เขาก็ตั้งใจถ่ายคลิปมากขึ้นนะครับ บรรยากาศได้ไหม เฮ้ยแต่พอได้ยินเออได้ยินเสียงอบอบมา
มีอบอบด้วย แต่ไม่มีแต่ไม่มีเจ็บเจ็บ
มาจากทางนั้นตลอดเลยนะ ไม่รู้ว่าใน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 นี้จะได้ยินมั้ยนะ โอเค
ตัวเองมีเสียงกบไม่พอมีเสียงนกด้วย
เออมีเสียงนกนะบรรยากาศแบบดีมากๆเลยครับเพราะเพื่อนก็พาพี่นัทกับพอดีพี่นัทเขาเคยฟังผีโป่งภาคแรกใช่ไหมแต่พี่พี่นัทชอบไหม
อ๋อ อ๋อฮะ
ชอบวันนี้พี่นัทใส่ใส่พระมาเปล่า ตอนนี้มีพระหรือเปล่า
ลืม
เอาพระมาหรือเปล่า
ออกมาฮะ
ไหนขอดูพระหน่อยวันนี้ใส่มากี่องค์ครับนี่ครับ
ปกติไม่ใส่นะพอมาที่นี่ต้องใส่
นี่เขาเอามากันเขาบอกว่าเอามากันผีโป่งใช่ไหม ได้เลยนะครับแล้วเมื่อวานที่เรามาเล่นน้ำเราเจอฟองขาวๆไหมออมเล็ต
ตรงขาวๆก็ก็มีอยู่
มีอยู่ใช่ไหมใช่ไหม
มีอยู่แต่ไม่รู้ใช่หรือเปล่า
ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะโอ้โหสนุกไหมครับพี่นัท สมกับการรอคอยไหมครับ
อ๋อ
อยากฟังภาคต่อไปไหมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่นัทนะครับเขาเป็น เอฟ ซี ของผีโป่งนะครับผมนะ
เอซี
โอเคนะครับ
รอมาตั้งนาน
คือเขารอมาสองปีนะเพื่อจะมาได้ฟังเองกับที่ที่นี่นะครับวันนี้เรามากันเที่ยวที่สวนผึ้งนะครับผมนี่ แล้วนี้เนี่ยก็ยังได้ยินเสียงกบอยู่ตลอดนะเหมือนเสียงกบเนาะ ใช่ไหมโอเคฝากกดไลค์ให้ออมเล็ตด้วยนะครับพี่นัทบ๊ายบายเจอใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับผม
นะ เจอกันคลิปหน้า อี พี สอง
เจอกันถ้ามีโอกาสดีๆเราจะมาเล่าผีโป่งภาคสองต่อนะโอเคไหม
ฮะ
ภาคสองชื่อว่าอะไรเดีย นะ
ก็ชื่อเหมือนเดิมแล้วก็ภาค
ชื่อว่าแบบ เอหลอนนะเอาเอหลอนอยู่บ้านแล้วเป็นไงต่อเดี๋ยวนะโอเคไหม
ไม่ผี
โอเคเดี๋ยวคนไปแต่งก่อนนะครับบ๊ายบาย
อ๋อ